โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกมหาเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนไปทำการดาวน์โหลดได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับผม สำหรับวิธีการเล่นก็คือ เลขเหมือนกันผสมกันได้นะครับ เช่น2กับ2นะครับ มันผสมกันได้นะครับ เราก็กดไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ พอเรากดมานะครับ มันก็จะมีเมนูแนะนำขึ้นมานะครับผม ในส่วนของเพจตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนกดตามมันไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้ว มันก็จะมีรางวัลมือใหม่ให้เรารับนะครับ ให้เรากดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วมันก็จะให้ใส่ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ แล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ได้เลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สมัครมือใหม่นะครับ มันก็จะแจกจำนวน 1 บาท 5 สตางค์นะครับผม ก็ 1.05 บาทนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนมือใหม่นะครับ แล้วเราก็มาทำการเล่นตรงนี้ต่อไปนะครับผม ในส่วนของเมนู เหรียญทองนี้เป็นเมนูของการ ที่เราได้จากการดูโฆษณานะครับ จากกล่องของขวัญหรือเพชรนะครับ แล้วมันก็จะตีเงินมาเป็นเงินบาทให้เรานะครับ แต่เราสามารถถอนได้ในวันถัดไปของการเล่นนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็มาเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เป็นเมนูที่เราสามารถ กดรับแล้ว พอดูโฆษณาจบแล้ว มันก็จะมี รางวัลเหรียญทองให้เราขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการเล่นไปเคลียร์ให้หมดกระดานเลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนภารกิจตรงนี้ให้เพื่อนๆกดคำว่าถอนเงินนะครับผม พอเรากดเข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลย กดปิดนะครับผม มันค่อนข้างที่เสียเวลานะครับ ในภารกิจนี้นะครับ ส่วนเมนูกระเป๋าตังค์ข้างล่างนี้เป็นเมนูของ เหมือนกับเพชรเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเมนูที่มันมีจดหมายแล้วก็มีหัวใจนะครับผม มันก็จะเป็นเมนูของการชวนเพื่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากลองชวนเพื่อนก็ชวนกันได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วพวกเพื่อนๆก็ทุกคนก็มาเล่นกันต่อนะครับผม เล่นกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมขอไม่กดรับนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันจะได้อะไรนะครับ นี่นะครับ พอเราเล่นมาเรื่อยๆผสมกันมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมี รางวัล ฝ่าด่านเพื่อรับเงินสดเนี่ยนะครับ ผมให้เรากด ให้กดคำว่าหมุนไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ พอเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้จำนวนเพชร 3.15 เพชรนะครับผม เข้าในส่วนของเกมนี้นะครับผม นี่นะครับ มูลค่า100 เพชรเท่ากับ 1 บาทนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้ก็เป็นเมนูของการช่วยเหลือนะครับผม ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ลบ เปลี่ยนกระดานง่ายๆนะครับผม นี่เลยเราก็เล่นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่เล่นไม่ยากนะครับ ในส่วนของเกมนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำแอปหาเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจลิงก์ดาวน์โหลดไปใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ